ก็วันนี้เป็นวัน run ระบบ เราต้องการทำให้ทุกอย่างพร้อมที่สุดแล้วก็สมบูรณ์ที่สุดต้องการทำการ run ระบบเพราะรอดูเลยว่างานตาปังๆเนี่ยจะเกิดขึ้นที่ iLids Clinic แน่นอน จะพาไปเจอกับคุณหมอ เอ้ย ขึ้นโปรโมชั่นตรงนี้นะเออใส่โค้ดนี้เลยนะ เดี๋ยวต้องขอ run flow วันนี้นิดนึง แล้วก็ดูว่าอะไรยังขาดตกบกพร่องอยู่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเริ่มจาก role ก่อน role ในคลินิกเราจะมีทั้งหมดกี่ role ไม่รู้คือนั่งได้ลูกค้านั่งได้ เออ เออ กิจกรรมที่เป็นอะไรเรียกว่าเป็นอะไรเป็นหมออะไร กระดาษแสดงว่าต้องมีกระดาษติ๊กอีกใบหนึ่งว่าหมอ เข้าใจแต่ว่าเพื่อความถูกต้องตามใจชอบ เราก็เชิญลูกค้าถูกต้อง แต่ว่าต้องแอดไว้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนั้นไม่รู้ไม่รู้ว่ามันแบบควรจะเกิดขึ้นน้อยไหม วันนี้ก็เป็นวันที่ สอง กรกฎาคมนะทุกคนนะฮะอาจจะห่างจากวันที่แล้วที่เรามาดู อี พี ก่อนหน้าเนี่ยไม่นานนะแต่ว่าวันนี้ก็เป็นหนึ่งวันสำคัญนะของตัว iLids Clinic นะฮะที่เป็นศัลยกรรม เฉพาะทางของบริเวณรอบดวงตานะครับเนาะก็วันนี้เป็นวัน run ระบบ เราต้องการทำให้ทุกอย่างพร้อมที่สุดแล้วก็สมบูรณ์ที่สุด ซึ่งปกติที่ The Ritz Clinic เวลาเปิดสาขาใหม่ไม่มี run ระบบนะเออที่เนี่ยต้องการทำการ run ระบบเพราะ The Ritz Clinic มีแบรนด์ลูกที่เข้ามาเปิด ศัลยกรรมตาเป็นครั้งแรกนะครับคือโอเคแหละเราเปิดศัลยกรรมตาครั้งแรกแต่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าหมอไม่เคยทำตามาก่อนนะ คนละอย่างแต่ใดๆคือเรื่อง service ต่างๆเราต้องการที่จะให้มันแน่ใจจริงๆเพราะว่า service น่ะมันไม่เหมือนกันกับกับของ The Ritz Clinic การ service ของกลุ่มศัลยกรรมเนี่ยจะไม่เหมือนกันกับ service ของกลุ่มของ skin นะฮะมีความแตกต่างกันอยู่ใน detail ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เลยก็เลยมาทำ run ระบบเองเนี่ยเดี๋ยวเริ่ม flow ต่างๆทุกคนก็จะได้เห็นภาพนะครับในการทำงานจริงนะเพราะตอนทำงานจริงก็จะไม่พูดกล้องนะจ๊ะเออนั่นแหละก็วันนี้ก็จะเอามาทั้งหมดเลยซึ่งทีมก็จะเป็นทีมของ iLids Clinic เองนะครับรวมถึงมีทีมส่วนกลางของ The Ritz Clinic นะครับที่เป็นบริษัทแม่ของ iLids Clinic เนี่ยเข้ามาช่วย support ตรงนี้ด้วยนะครับก็ก็จะเห็นความวุ่นวายความไม่พร้อมเดี๋ยวต้องแก้ไขอะไรอีกหลายๆส่วนใครจับโป๊ะจับผิดอะไรในคลิปนี้ได้ไม่แปลกนะครับเพราะว่าตัวเองก็เดินจับจับโป๊ะมาตลอดทางเพราะว่านี่เป็นระบบรอบที่หนึ่ง นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจะต้องทำเป็นอย่างต่ำสองรอบนะครับก็จะมีทำรันระบบอีกหนึ่งรอบก็คือเป็นรอบแก้ไขหลังจากแก้ไขนะครับอีกทีหนึ่งซึ่งเนี่ยเดี๋ยววันนี้ก็จะมีผ่าตัดจริงด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปคือแค่ service เราเราอาจจะ service แบบ flow ใหม่นะครับ flow ใหม่ไม่เหมือนกับ The Ritz นะครับแต่ว่าทีม operation เราเนี่ยคุณหมอเราเนี่ยเป็นหมอเฉพาะทางแล้วก็เป็นเขาเป็นอาจารย์แพทย์ของเขาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรื่อง medical เงี้ยไม่ห่วงเลยนะครับ medical surgical ตรงนี้ไม่ห่วงอะไรเลยนะครับแต่ว่าแค่ต้องการเตรียมทีมให้มันเพียบพร้อมที่สุดนะครับซึ่ง เดี๋ยว หลังจากวินาทีตรงนี้ไปนะครับก็จะเป็นการเข้าห้อง โอ อาร์ จริงแล้วนี่ก็จะเข้าไปตรวจ operation ในห้อง โอ อาร์ ด้วยเธอจ๊ะ นั่นแหละ ซึ่ง รอเขาถ่ายรูปจ้ะ ใช่ คลินิกนี้เราเป็นแค่ตัวประกอบเป็นแค่หลังบ้านเธอฉันเป็น ฉันเป็นตัว support ตอนนี้อืม
แต่ภาพไม่ใช่เลยจ้ะ
เอาเหรอ <laughs> ภาพไม่ใช่เหรอเป็น support อันนี้เรามาในฐานะ support The Ritz Clinic เป็น support เพราะว่า The Ritz Clinic อ่ะเราถนัดเรื่องของ innovation หัตถการการทำ skin ผิวพรรณใช่ไหมการลงมีดเราไม่เก่งอ่าคุยตรงๆการลงมีดเราไม่เก่งเพราะว่าหมอเจ้าของทำไม่เป็นจ้ะฉันลงมีดไม่เป็นจ้ะเธอฉันทำแต่งานฉีดงานผิวงานเลเซอร์นะเพราะฉะนั้นการที่เราจะทำหัตถการอื่นๆที่นอกเหนือจากงานที่เราถนัดเนี่ยได้อย่างดีเนี่ยเราต้องดึงคนเก่งๆเข้ามาร่วมงานได้นะครับซึ่งเราก็จะได้ทีมนี้เข้ามานะครับเป็นคุณหมอมิกนะครับที่จะมารับบทเป็น head ของ medical ให้ซึ่งซึ่งซึ่งจริงๆก็คือเขาจะดูด้านของเกี่ยวกับทุกอย่างเกี่ยวกับหัตถการตาเขาเป็นเขาเป็นโอ้ชื่อวุฒิเขาเรียกยากมากเลยอะจักษุศัลยกรรมตกแต่งเออคือเป็น sub specialist ไม่ใช่ specialist นะ sub specialist เรียกว่าเฉพาะทางของเฉพาะทางอีกทีหนึ่งนะฮะเออเนี่ยแหละเราไปดึงตัวมาได้นะครับจริงๆก็เป็นเพื่อนๆกันอยู่แล้วเนี่ยแหละแต่ว่ากว่าจะดึงตัวมาได้เธอ กว่าจะดึงได้กว่าจะได้เปิดรู้ไหมว่า The Ritz Clinic เนี่ยมีข่าวว่าจะเปิดศัลยกรรมอะ ประมาณสองปีกว่าสองปีกว่าๆแล้วอะคือไม่ได้เปิดสักทีเพราะว่าแบบมัวแบบชะเอิงเอยกันแบบคุยกันไม่ลงความเพื่อนอะเนาะความเพื่อนเวลาเจอกันไม่ค่อยคุยธุรกิจคุยงานปรับปังใดๆหรอกเออแต่ใดๆมันก็โคจรมาจนแบบปึ้งพร้อมเปิดในวันนี้หลายๆคนสงสัยว่าเนี่ยไอริสเนี่ยจะทำอะไรได้บ้างเอาเอาแล้วใช่ไหม
เขากำลังเปิดคัมภีร์เลย
กำลังแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขออีกหนึ่งนาทีเธอเห็นไหมฉันเป็นแค่ support support ที่ต้องเดินนำ support ที่ต้องเดินนำขาดไม่ได้แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะสิ่งที่เราจะทำได้นะที่เนี่ยนะ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะที่นี่ทำอะไรได้บ้างเริ่มตั้งแต่ทำตาสองชั้นแบบไร้รอยแผลอ่าเปิดมาน่าสนใจกรีดสั้นกรีดยาวอ่าตัดหนังส่วนเกินอ่าจัดเรียงไขมันอ่าทำ fat grafting fat transfer ก็คือโยกไขมันย้ายไขมันปลูกถ่ายไขมันทำได้นะครับยกหางตากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะครับแล้วก็ รักษากล้ามเนื้อตาแบบชนิดรุนแรงหรือแบบเป็นแต่กำเนิดได้ด้วยนะครับคือเราเก็บหมดตั้งแต่ aesthetic ยัน disease เพราะอย่างที่บอกหมอเราคือศัพท์ของศัพท์ศัพท์ของ specialist เออเรียนอะไรนักหนาเรื่องของเขาเรียนอะไรนักหนาเรื่องของเขานะฮะอืมก็เปิดหัวตาอะไรเงี้ยทำได้นะครับอ่า sub brow lift อ่านะดูทีปรับกล้ามเนื้อตาแบบไร้แผลอ่านะดูน่าสนใจเออใช่ไร้แผลจริงๆแล้วก็รับเคสแก้ได้ด้วยนะครับเพราะว่าเขาเป็นอาจารย์อยู่แล้วนะครับแล้วก็มีเรื่องของเมื่อกี้ตาบนอ่าทีนี้ถ้าเป็นตาล่างก็จะมีแก้ไขถุงใต้ตาแบบไร้แผลอ่าจัดเรียงไขมันใต้ตาเซาะร่องน้ำตายกกระชับใต้ตาได้ด้วยนะครับหรือนะครับเป็นแบบยกหน้าแบบแผลนอกได้ด้วยอ่าทำได้เยอะนะครับแล้วก็มี direct brow lift อ่าก็คือยกคิ้วหัตถการยกคิ้วได้ด้วยอ่าในอนาคตพวก Endotine อะไรเงี้ยก็ลงมาหมดนะครับยังไม่บอกสรรพคุณอื่นๆเนี่ยเล่าให้ฟังคร่าวๆแต่เขาตามแล้วฉันต้องไปแล้วจ้ะเออนั่นแหละเดี๋ยวตอนไปทำงานก่อนแล้วมาพูดมาพูดต่อพูดต่อไม่หายไม่หายเออ ตอนนี้ก็เขาก็ผ่าผ่าตัดจริงอยู่เพราะวันนี้มี run เคสจริงนะอย่างที่บอกไปนะครับก็เขาก็ run ระบบผ่ากันอยู่ซึ่งก็ก็ผ่าจริงๆนั่นแหละมาได้เลยเราธรรมชาติเออให้คุณหมอเขาผ่าไปแล้วก็เดี๋ยวเราออกมารอข้างนอกสักพักหนึ่งนะครับจนกว่าเขาจะผ่าเสร็จแล้วก็จะ ข้างใน flow อยู่แล้วเพราะว่าอันนี้เป็นขั้นตอนปกติที่เขาทำกันในชีวิตประจำวันแค่เราอะไม่ได้ทำกับเขาเราก็เลยต้องมาต้องมาแบบเหมือน step หนึ่งสองสามสี่ flow มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างทีมอื่นๆต้องทำอะไรบ้างนะครับก็ผ่าไปผ่าเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวจะออกมาเป็นหลังจาก post op post op คือ post operation ก็คือหลังจากผ่าตัดก็จะมีขั้นตอนอะไรอีกก็เดี๋ยวเรารอถึงตรงนั้นแล้วก็ใดๆรอส่งเสมือนส่งลูกค้าจริงกลับบ้านนะครับแล้วก็เราก็จะมาสรุปอะไรจากปัญหาที่เจอในวันนี้เอาจริงๆตัวคลินิกอะเสร็จเรียบร้อยไม่ไม่เหมือนกับ The Ritz เห็นไหม The Ritz น่ะมันจะเขาเรียกอะไรนะแบบระบบมันพร้อมมาแล้วอะคือพอก่อสร้างเสร็จปุ๊บเอาคนเข้าปุ๊บดัน run ดำเนินการต่อได้เลยเห็นไหมแต่เนี้ยเนี่ยมันคือจริงๆอะสถานที่เสร็จเรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไรแล้วเหลือแค่เราอะเออแต่ว่ามันไม่เหมือนกันตรงที่มันต้องการความคือเนื่องจากมันเป็นผ่าตัดเราต้องการความแม่นยำมากกว่านั้นแล้วก็ต้องการ เขาเรียกอะไรนะความปลอดภัยหรืออะไรใดๆมาตรฐานให้มันแบบเต็มที่ที่สุดเนี่ยก็ต้องมารันเคสอย่างวันเนี้ยต้องสรุปประชุมสรุปก่อนว่าสิ่งที่ไม่พร้อมขาดอีกเยอะไหมถ้าตราบใดที่ยังไม่พร้อมก็ยังไม่เปิดเพราะฉะนั้นมันเลยไม่ได้วันเปิดเห็นไหมเดี๋ยวรอสรุปประชุมกันวันนี้อีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวตอนจบ vlog น่าจะรู้แหละว่าจะเปิดประมาณวันไหนใช่แจกโค้ดส่วนลดอีกไหม <laughs> เฮ้ยแต่เรามีโปรโมชั่นสำหรับเปิดใหม่จริงเออเนี่ยจริงๆเป็นเป็นเป็นเดี๋ยวมีโค้ดมาแล้วว่าสำหรับไอริสเปิดใหม่เรามีโปรโมชั่นต้อนรับสุดสุดปังราคาสุดปังผ่าตัดตาโดยแพทย์เฉพาะทางที่ราคาแบบเนี้ยหลังจากหลังจากช่วงวันเนี้ยที่เปิดใหม่ไม่มีอีกแล้วบอกเลยอันนี้คือเอามาแบบว่า welcome ทุกคนว่าฉันเปิดแล้วนะเอามาตะโกนนะแล้วหลังจากนั้นก็คือราคาจะค่อยๆไต่ขึ้นเรื่อยๆนะจ๊ะบอกก่อนนะครับใครจองไม่ทันตอนนี้ก็คืออดนะจ๊ะช้าหมดอดจ้ะให้ดูตลาดหลายๆคนมองว่าเออหมอฤทธิ์เนี่ยดูเขาศึกษาตลาดเก่งเนาะแบบว่าเออช่วงไหนเป็นยังไงไม่ใช่ตามอารมณ์นะความรู้สึกล้วนๆช่วงไหนนอนนอนน้อยก็ราคาสูงหน่อย <laughs> ช่วงช่วงไหนนอนเยอะอารมณ์ดีก็ราคาต่ำหน่อยโปรโมชั่นเยอะอะไรอย่างเงี้ยเออใช่จ้ะมีแค่นี้แหละ อืมอ่ะเดี๋ยวรอรอเสร็จตอนท้าย
มันบวมของต่างๆโปรโมชั่นแล้วเราก็ประคบเพื่อที่จะให้มันบวม ลดลดการโปรเกรสอะไร
ก็จบกระบวนการแล้วกับการเขาใช้คำว่าแบบรันระบบ run through ของเราในวันนี้นะจ๊ะจนผ่าเคสเสร็จส่งคนไข้กลับบ้านแล้วแล้วเดี๋ยวเรามีประชุมทีมต่ออีกนิดหน่อยนะฮะแต่เดี๋ยวก่อนอื่นใดก่อนที่จะปิดคลิปเนี้ยจะพาไปเจอกับคุณหมอเอ้ยไม่ต้องเกรงสิเออเนี่ยที่ผ่าอยู่เมื่อกี้ก็คือคุณหมอคุณหมอมิกแล้วก็คุณหมอแม็กนะสวัสดีนะฮะแนะนำตัวหน่อยฮะ
สวัสดีครับหมอมิกครับ
อ่าคุณเป็นใคร
เป็นใครเป็นหมอไง
อ่า คุณคุณจบอะไรมา
จบ oculoplastic ครับเป็นจักษุวิทยา
อ่า
อะไรนะ
บอกแล้วฉันบอกแล้วว่าชื่อบูธเขาอ่ะยากเรียนอะไรนักหนาเรื่องของเขาเรียนอะไรนักหนาเรื่องของเขาเขายังจำไม่ได้เลยเอออะไรนะขออีกรอบ
จักษุศัลยกรรมตกแต่งและเสริมสร้าง
เออชื่อยาวมาก
เอามาก
ชื่อยาวมากอ่ะอีกหนึ่งคนนะฮะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณเป็นใคร
เป็นหมอครับ
คุณหมออะไรครับคุณหมอ
เป็นจักษุแพทย์ครับ
อ่าคุณหมอแม็กนะฮะ
จักษุแพทย์ทั่วไปครับ
อ่าสองสองท่านเนี้ยนะครับสองท่านว่าเออให้เกียรติหมอเวอร์เออสองสองทั้งสองคนเนี้ยก็คือจะมาอยู่ที่ ไอริส คลินิกแล้วก็เป็นแพทย์ที่ผ่าตาให้กับพวกเรารอดูเลยว่างานตาปังๆเนี่ยจะเกิดขึ้นที่ ไอริส คลินิกแน่นอน
ตาเปลี่ยนทุกคน
ตาเปลี่ยนทุกคน
ตาเปลี่ยนทั้ง ทั้งคลินิก
ทั้งคลินิกก็คือโดน
ตาหวาน
จับผ่าจ้ะจับผ่าให้หมดเออนั่นแหละเดี๋ยวรอดูเลยนะครับมีโปรโมชั่นให้ไหมอ่ะ
อันนี้ก็ต้องคอยติดตามกันต่อ
เธอไม่ให้จ้ะเธอพูดอย่างนี้คือเธอไม่ให้จ้ะไม่มีอยู่มีอยู่ใช่ไหม
มีแน่นอนมีแน่นอน
มีอยู่ใช่ไหม
มีแน่นอน
เธอ กัดฟันพูดออกมามีโปรโมชั่นใช่ไหม
ต้องมีแหละ
อืม มี <laughs> มีโปรโมชั่น
แต่ตอนการคลิปเขาขายไปแล้วค่ะว่ามีโปรโมชั่น
มีโปรโมชั่นเออ มึงมึงโทษนะโทษนะขออนุญาต
มีแน่นอนมีแน่นอน ไม่ได้เตรียมมา
ปิดไมค์แป๊บหนึ่งนะ มึงคุยราคาโปรกูเมื่อคืน <laughs> เออจะไม่มีได้ไงอ่ะ โปรโมชั่นนะสำหรับใครที่มาจากช่องทางของ MhorRitz Channel นะขึ้นโปรโมชั่นตรงนี้นะเออใส่โค้ดนี้เลยนะ รบกวนนะอ่านชื่อไอริดนะต้องชื่อว่าไอริดคลินิกนะ
อย่า
อย่า
อะไร
ไอริสเออไอริสไอริสเอออะไรอย่างเงี้ยพนักงานเริ่มเป็นบิดเสียงกันแล้วเธอหาโอกาสด่าฉันฉันรู้เออเธอคิดมานานแล้วฉันรู้ไอริดนะมาจากไอริดนะออกเสียงให้ถูกนะ รับโปรโมชั่นเปิดสาขาใหม่ไปเลยนะเนาะโดย <laughs> ฉันไม่สนใจจ้ะ
โอเคโอเค
ฉันไม่สนใจจ้ะฉันเป็น support ของคลินิกนี้ฉันไม่ได้ผ่าเองจ้ะเพราะฉะนั้นฉันปล่อยโปรให้เขาฉันไม่ได้รับเคราะห์เขารับ <laughs> นะให้หน่อยนะให้ได้ใช่ไหม
เอาเลย
เอาแล้ว <laughs> ให้ได้ใช่ไหม
ได้
เออคนนี้ให้โปรยากที่สุดเนี่ยคุณหมอมิกเนี่ยไม่ยอม
คิวยาวหน่อยนะ
อะไรนะ
คิวยาวหน่อยนะ
อ่า คนไข้ไม่เยอะคุณหมอไปเที่ยวคนไข้ไม่เยอะคุณหมอไปเที่ยว <laughs> คุณหมอขอหยุดไปยุโรปแป๊บนึงเออ ล้อเล่นเออนั่นแหละอ่ะตามนี้นะอ่ะโค้ดส่วนลดอ่ะคลิปนี้พอแล้วเนาะมีอะไรจะฝากไหม อ่ะฝากเกี่ยวกับไอริดหน่อยมันยังไงบ้าง
ก็ ฝากคลินิกไอริสนะครับเป็นคลินิกที่ดูแลรอบดวงตานะครับไม่ว่าจะเป็นตาสองชั้นถุงใต้ตานะครับหรือว่ามีปัญหาเรื่องคิ้วตกคิ้วหย่อนก็สามารถดูแลได้ครับ
อุ้ยเขาพูดได้เลยอ่ะนี่ต้องปลดเปิดโพยพูด <laughs> นี่ต้องเปิดโพยพูดอ่ะอ่าหมอแม็กมีวันตรวจประจำยังหรือบอกยังไม่ได้
ยังไม่ได้เป็นความลับเป็นความลับ
อย่าเพิ่งเลยดีกว่าใช่ไหม อ่าเพราะเธอยังไม่จัดตารางเวร <laughs> เธอยังไม่จัดตารางเวรฉันรู้เออแล้ว
เป็นความลับ
เออมันโป๊ะแววตามันออกอ่ะคุณคุณหมอมิกมีอะไรจะฝากไหมครับ
ใครสนใจอยากทำตานะครับทำโดยจักษุแพทย์ทุกเคสก็มาทำได้เลยที่นี่
อ่า
Iris Clinic
นี่มีคนบอกว่าเราอ่ะเปิดคลินิกใหม่เนี่ยแล้วหมอใหม่หรือเปล่าเออหมอหมอใหม่หรือเปล่า
หมอไม่ใหม่แน่นอน
อ่าหมอทำมาแล้วกี่ปี
หมอทำมาจะสิบปีแล้ว
เอ อดูสิหน้าหมอแก่ขนาดนี้ <laughs> เอาเอาไม่ใช่
หน้ายังเด็กอยู่นะ
อ๋อแล้วยังเด็กอยู่เออ หมออายุอานาขนาดนี้แต่หมอยังหน้าเด็กอยู่ด้วยนวัตกรรมอ่าหมอยังหน้าเด็กเพราะนวัตกรรม
ใช่
ดีใจดีไหม
ยังไม่แก่นะยังไม่แก่เออยังไม่แก่ทำมานานแล้วเออนั่นแหละหมอคลินิกใหม่แต่หมอเก่าเวอร์ เอ๊ะไม่ได้ไม่ได้ดีขึ้น ไม่ได้ดีขึ้นอ่าเก่าประสบการณ์อ่าเออเก่าประสบการณ์เออนั่นแหละอ่าเอาเป็นว่าขอฝากไปเท่านี้เพราะพวกเราหิวข้าวเราขอไปกินข้าวก่อนเนาะอืมย้ำว่าอะไรอ๋อที่นี่ที่นี่เราอยู่ที่ไหนนะครับ
เราอยู่ที่ Bangkok Mediplex ครับติด บี ที เอส เอกมัยเลย
อ่าสำหรับใครที่จะเดินทางมามาได้สองแบบหลักๆหนึ่งคือ บี ที เอส มาได้เลยลงที่สถานีเอกมัยนะครับแล้วก็เดินลงมาที่ชั้น G นะครับหรือใครที่ขับรถมาจอดก็จอดที่นี่ได้เลยนะครับแล้วก็มีสแตมป์บัตรจอดรถให้ฟรีด้วยนะครับเนาะโอเควันนี้ลาไปก่อนมีอะไรความในใจจะพูดอีกไหม <laughs> ไปเถอะเนาะอืมโอเคบ๊ายบายนะครับทุกคนเจอกันใหม่ อี พี หน้าเดี๋ยวจะพามาดูไอริสอีกอีกรอบหน้าว่าจะเป็นยังไงนะครับบ๊ายบาย